แสดงว่าท่านทรงพระปรีชาสามารถในด้านการสื่อสารในด้านการวิทยุเป็นอย่างมากครับ
ถึงวันนี้ ไม่ว่าเทคโนโลยีการสื่อสารของประเทศจะเจริญก้าวหน้าไปในทิศทางใด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงเป็นผู้นำของการใช้เทคโนโลยีอย่างรู้คุณค่า เกิดประโยชน์แก่ประเทศและประชาชนอย่างแท้จริง งานจุฬาวิชาการที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เมื่อกว่า ยี่สิบ ปีมาแล้วนี้ ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่ประชาชนชาวไทยได้มีโอกาสรับรู้ถึงพระปรีชาสามารถด้านคอมพิวเตอร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะเป็นครั้งแรกที่คนไทยได้เห็นการเขียนตัวอักษรเทวนาครีด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ที่ทรงเริ่มสร้างเมื่อเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน ทรงใช้เวลา สี่ เดือนในการศึกษาศาสตร์ทั้งสองแขนง คือเทคนิคการสร้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และความยากในการออกแบบตัวอักษรเทวนาครี ซึ่งเป็นตัวอักษรโบราณที่ใช้เขียนภาษาบาลีและสันสกฤต นอกจากนั้นในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ทรงทดลองใช้โปรแกรมฟอนต์ทาสติก สร้างตัวอักษรภาษาไทยรูปแบบต่างๆ โดยทรงตั้งชื่อตามชื่อพระตำหนักที่ประทับในระหว่างทรงประดิษฐ์เช่น แบบตัวอักษรหรือฟอนต์จิตรลดา และแบบตัวอักษรหรือฟอนต์ภูพิง หากคิดย้อนไปถึงเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เมื่อกว่า ยี่สิบ ปีมาแล้ว วิธีการสร้างแบบตัวอักษรด้วยคอมพิวเตอร์ยังต้องอาศัยกรรมวิธีกำหนดเป็นจุดๆมาต่อกัน นับเป็นเครื่องแสดงถึงพระปรีชาสามารถและพระราชหฤทัยรักการเรียนรู้ด้วยพระองค์เอง
ยี่สิบ ปีที่แล้วนี่นะฮะ ผมว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซับซ้อนพอสมควร เพราะว่าการ สร้างฟอนต์ตัวอักษรเนี่ยต้องทำเอง นะอย่างเช่นกอไก่หรือ A นี่นะฮะ แต่ไทยเราเองเนี่ยไม่มีใครสร้างให้เรา คนไทยต้องสร้างเอง เพราะฉะนั้นเจ้าอยู่หัวก็ต้องสร้างทีละตัว เพราะฉะนั้นความสามารถ ของพระองค์ท่านในเรื่องของคณิตศาสตร์ ในเรื่องของเขียนโปรแกรมนะฮะในเรื่องของไอตัวอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเข้าใจ วงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยรวมทั้งมีศิลปะ ศิลปินนะฮะศิลปะในการสร้างฟอนต์เนี่ย ผมว่าเรื่องที่เหลือเชื่อนะครับ เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ยิ่งครับ
นับจากพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ คอมพิวเตอร์ ได้เข้ามามีบทบาทมากขึ้นทั้งในงานส่วนพระองค์และในการทรงงานโครงการพระราชดำริต่างๆ เช่น ทรงใช้คอมพิวเตอร์จัดวางรูปเล่มหนังสือพระราชนิพนธ์แปลติโต ทรงเรียบเรียงและพิมพ์โน้ตเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยคอมพิวเตอร์ เช่น เพลงรัก ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และเพลงเมนูไข่ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ทรงร่างแผนที่อากาศแสดงการเคลื่อนที่ของพายุและมวลอากาศลักษณะต่างๆ พระราชทานแก่สำนักฝนหลวง ทรงจัดระบบการเก็บข้อมูลและสถิติเป็นคลังข้อมูลส่วนพระองค์เช่น ข้อมูลโครงการทฤษฎีใหม่ที่วัดมงคลชัยพัฒนาจังหวัดสระบุรี และที่เขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่คือสกสพระราชทานพรปีใหม่ที่ทรงใช้คอมพิวเตอร์ประดิษฐ์ขึ้น เริ่มจากพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตราบจนปัจจุบัน รูปภาพและตัวอักษรที่ทรงประดิษฐ์ขึ้นนั้น แสดงถึงพระปรีชาสามารถในศาสตร์คอมพิวเตอร์ ทั้งยังเป็นเครื่องเตือนให้คนไทยใช้สติให้เกิดความรู้ตัว และใช้ปัญญาให้เกิดความรู้คิด เป็นสายสัมพันธ์สื่อพระราชฤทัยรักและผูกพันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีต่อประชาชนชาวไทย